บรรยากาศงานแถลงข่าวนะครับ เอ้ยไม่ใช่งาน Meet and Greet นะครับ ของนักเตะเลสเตอร์นะครับ แล้วก็โค้ชมาเลสกาก็มาด้วยนะครับ <laughs> อันนี้ก็ดาว TikTok ก็มานะ <laughs> ตอนนี้แฟนคลับเลสเตอร์มากันประมาณ โอ้ย เป็นร้อยเลยฮะ เป็นร้อย จัดที่ห้อง Infinite นะครับ โรงแรมพูลแมนนะฮะ แล้วก็งานก็ใกล้จะเริ่มแล้วนะครับ แล้วก็เก็บบรรยากาศมาฝากนะครับ เป็นงาน Meet and Greet ของสตาฟนะครับ มีสตาฟเสื้อใหม่ๆกันมาหลายคนนะครับ วันนี้ก็ใส่เสื้อเลสเตอร์มากันทั้งนั้นเลยนะครับ แฟนคลับเลสเตอร์เราก็หน้าตาดีๆทั้งนั้นเลยนะฮะ
เดี๋ยวขอย้ำอีกนิดนึงนะคะ เก้าอี้ตรงไหนนะคะ ที่ยังมีที่ว่างอยู่แถวด้านหน้าตรงไหนยังมีที่ว่างอยู่นะคะ เดี๋ยวรบกวนพี่ๆนะคะ นั่งให้เต็มก่อนนะคะ ยังมียังเห็นมีช่องว่างอยู่นะคะ ตรงไหนว่างอยู่เดี๋ยวขออนุญาตเติมแถวนั้นๆให้เต็มก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราใกล้จะเริ่มงานกันแล้วนะคะ เพิ่งเข้ามานะคะ เราจะมีสองเรื่องนะคะ วันนี้รูปสวยๆของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้น คิว อาร์ code ให้นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้น คิว อาร์ code ให้ถ่ายรูป คิว อาร์ code เก็บไว้ก่อนนะคะอ่ะเดี๋ยวยังไงขอ คิว อาร์ code ขึ้นอีกรอบนึงนะคะ ก่อนเราจะเริ่มงานกันนะคะ คิว อาร์ นะคะที่มีท่านไหนยังไม่ได้ถ่ายรูป คิว อาร์ code ไว้ค่ะ ภาพนิ่งค่ะ ภาพนิ่งทั้งหมดในงานเลยนะคะอ่ะเราจะมีช่างภาพส่วนกลางของเราก็จะคอยเก็บภาพบรรยากาศต่างๆ